สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศ และเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพ ตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคย เริ่มต้นจะพามาติดตามสรรพคุณของชาสมุนไพร พร้อมทั้งวิธีการดื่ม ดื่มอย่างไรก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกันค่ะ จะไปตามรอยเจ้าหญิงนักพัฒนา เพื่อที่จะศึกษาถึงวิธีการทำเกษตรกรรม ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาส่งผลทำให้เจ้าของร้านบาร์เหล้าในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ หันมาขายหมูทอด สู้ชีวิตแบบนี้ชีวิตดีขึ้นมากน้อยขนาดไหน พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
คณะพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ตามโครงการ 6 บาท หรือ 12 รูปีรักษาฟรีทุกโรค บริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาล บัญชีเลขที่ 0782147995
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆ เพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศ และเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพ ตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคย เริ่มต้นจะพามาติดตามสรรพคุณของชาสมุนไพร พร้อมทั้งวิธีการดื่มอย่างไรก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกันค่ะ จะไปตามรอยเจ้าหญิงนักพัฒนา เพื่อที่จะศึกษาถึงวิธีการทำเกษตรกรรม ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาส่งผลทำให้เจ้าของร้านบาร์เหล้าในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ หันมาขายหมูทอด สู้ชีวิตแบบนี้ชีวิตดีขึ้นมากน้อยขนาดไหน พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
คณะพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชตามโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปีรักษาฟรีทุกโรคบริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาลบัญชีเลขที่ 078-2-147-995
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของชาสมุนไพรอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่คนไทยนิยมดื่มกัน นอกเหนือจากจะช่วยดับกระหายแล้วก็ยังส่งผลดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ชาสมุนไพรมีหลายชนิด มีหลายประเภทค่ะ แต่ละชนิดนั้นจะมีสารประกอบภายในที่แตกต่างกันออกไป และปริมาณที่แตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้เราจะลองมาลงลึกดูในรายละเอียดนะคะว่าสรรพคุณของชาสมุนไพรแต่ละชนิดเป็นอย่างไร พร้อมกับวิธีการดื่มเพื่อให้ได้ประโยชน์ต้องดื่มแบบไหน ไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ
คนไทยนิยมดื่มชากันมาเป็นเวลานานและหลากหลายรูปแบบนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่ชาสมุนไพร ซึ่งเชื่อกันว่าสรรพคุณของสมุนไพรที่นำมาทำชาชงนี้ จะช่วยดูแลป้องกันสุขภาพได้ด้วย เรียกว่ากินเพื่อป้องกันก็ได้ กินเพื่อรักษาก็ได้ ประเภท 2 in 1 ในถ้วยเดียว ชาสมุนไพรจึงเป็นเครื่องดื่มที่น่าลิ้มลองสำหรับนักดื่มหน้าใหม่ที่หันมาสนใจดูแลสุขภาพ และไม่อยากติดคาเฟอีนจากกาแฟค่ะ ด้วยความที่ชาสมุนไพรเป็นได้ทั้งเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพและยานี่เอง จึงมีคำถามตามมานะคะว่าเราต้องดื่มมากน้อยแค่ไหนถึงจะสามารถบำรุงสุขภาพได้ ถ้าหากว่าดื่มเป็นยาต้องใช้มากน้อยขนาดไหน แล้วดื่มไปนานๆจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่ วันนี้มาทำความเข้าใจกันในเบื้องต้นก่อนดีกว่าค่ะ การชงชาคือการสกัดสารออกฤทธิ์จากสมุนไพรด้วยความร้อนในช่วงสั้นๆ เพื่อไม่ให้สารที่ไม่ต้องการออกมามากเกินไป และพืชไม่ต้องสัมผัสกับความร้อนมาก จนเสียกลิ่นและรสชาติดังที่เกิดในวิธีการต้ม ส่วนใหญ่แล้วการใช้วิธีชงแบบชา มักจะใช้ในสมุนไพรที่ต้องการคงความอร่อยของกลิ่นรสเอาไว้ เพื่อให้ชวนดื่ม เน้นการบำรุงสุขภาพมากกว่าที่จะใช้เป็นยา ซึ่งในกรณีนี้มักไม่มีอันตรายใดๆ พืชสมุนไพรที่อยู่ในรูปชาชงแบบนี้ก็จะได้แก่ชาขิง มะตูม ตะไคร้ กระเจี๊ยบ ทองพันช่าง ชาประเภทนี้ดื่มได้ทั้งวันไม่ต้องคิดมากค่ะ สำหรับชาสมุนไพรประเภทที่ 2 จะเป็นชนิดที่ใช้ดื่มเพื่อบำรุงสุขภาพก็ได้ หรือจะใช้ดื่มเป็นยาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เช่น ชาหญ้าหนวดแมว รางจืด ดอกคำฝอย หญ้าดอกขาวเป็นต้น คือถ้าจะดื่มบำรุงสุขภาพเช้า1ถ้วยเย็น1ถ้วย ดื่มติดต่อกันไปหลายๆวันก็ไม่มีอันตรายอะไรค่ะ แต่ถ้าหากมีอาการขัดเบา ปัสสาวะกระปริบกระปรอย อยากใช้ชาหญ้าหนวดแมวที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะช่วยบรรเทาอาการ ถ้าดื่มแค่นี้คงจะไม่เห็นผลนะคะ ถ้าหากจะดื่มเพื่อรักษาอาการดังกล่าวขนาดที่ใช้ก็คือต้องดื่มวันละ3ครั้ง ครั้งละ1ถ้วย ดื่มอย่างน้อยประมาณ 5-7 วันถึงจะเห็นผลค่ะ
สำหรับใครที่มีพิษไข้ผิดสำแดงหรือต้องการแก้พิษเมื่อเมาต่างๆ ก็ต้องดื่มชารางจืดบ่อยๆ ในช่วงแรก เช่นทุกๆ 4 ชั่วโมง หรือทุกครั้งที่มีไข้ หรืออาจจะดื่มต่างน้ำไปเลยสัก 2-3 วันจึงค่อยเลิก ส่วนอาการปวดท้อง ท้องขึ้น เป็นไข้ มีอาการไอร่วมด้วย ถ้าจะใช้ชาหญ้าดอกขาวบำบัดอาการก็ต้องดื่มกันวันละ 3 เวลา ครั้งละ 1 แก้วจนอาการหายดีแล้ว แต่ถ้าอยากดื่มเป็นชาบำรุงสุขภาพก็ลดขนาดลงมาสำหรับชาดอกคำฝอยจะมีสรรพคุณช่วยขับเหงื่อ เป็นยาระบายอ่อนๆ บำรุงหัวใจ บำรุงโลหิต และขับฤดู มักนิยมนำมาชงดื่มแก้อาการดังกล่าว ข้อควรระวังของชาดอกคำฝอยคือไม่ควรใช้ในสตรีมีครรภ์ เนื่องจากดอกคำฝอยเป็นยาบำรุงเลือดและขับประจำเดือน ถ้าหากดื่มมากๆอาจจะแท้งได้ค่ะ ส่วนชาประเภทสุดท้าย อันนี้ต้องถือเป็นยาสมุนไพรที่อยู่ในรูปของชามากกว่า คือเอามาแปรรูปเพื่อนำมาใช้ได้สะดวกง่ายๆ รวดเร็วทันใจ ชาพวกนี้ได้แก่ชาชุมเห็ดเทศ ชามะขามแขก ซึ่งจะมีสรรพคุณเป็นยาระบาย ควรจะกินตามขนาดและระยะเวลาที่กำหนดไว้ พอระบายถ่ายท้องคล่องแล้วก็ควรจะหยุดดื่มทันทีค่ะ ไม่ควรจะดื่มติดต่อกันนานๆเป็นประจำทุกวัน เนื่องจากทั้งชาชุมเห็ดเทศและมะขามแขก จะมีฤทธิ์ไปกระตุ้นลำไส้ ถ้าเกิดดื่มติดต่อกันนานๆ จะต้องเพิ่มขนาดยามากขึ้นถึงจะได้ผล และอาจทำให้ระบบขับถ่ายไม่ทำงานได้ คราวนี้เราลงมาลงลึกถึงสรรพคุณของชาสมุนไพรแต่ละประเทศ เพื่อให้เราเลือกดื่มได้อย่างตรงวัตถุประสงค์ที่ต้องการกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากชาดอกคำฝอย มีสรรพคุณมากมายทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลดไขมันในเลือด ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด และโรคความดันโลหิตสูง ช่วยบำรุงประสาทและช่วยให้ผ่อนคลายหลับง่าย แก้หวัด น้ำมูกไหล และยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย บำรุงหัวใจ และบำรุงโลหิต ประจำเดือนของผู้หญิงเป็นต้น 2. ชามะรุม จะมีสรรพคุณมากมาย เช่น บำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นไม่หยาบกร้าน ช่วยรักษาสมดุลของระดับน้ำตาลและกระตุ้นการขับถ่าย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดเป็นต้น 3. ชาเจียวกู่หลาน สรรพคุณมีหลากหลายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จะมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูร่างกาย ความจำ และทำให้นอนหลับง่าย ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ความดันโลหิต และบำรุงตับ รักษาอาการหวัด เสมหะ และอาการไอ รักษาแผลในกระเพาะอาหารเป็นต้น 4. ชาใบหม่อน มีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิต และคอเลสเตอรอล มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงร่างกาย กระตุ้นการหลั่งสารอินซูลินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ผ่อนคลาย นอนหลับง่ายเป็นต้น 5. ชาคาโมไมล์มีสรรพคุณมากมาย เช่น ช่วยลดความเครียด รู้สึกผ่อนคลาย และช่วยให้หลับสบาย สามารถลดการอักเสบทั้งภายนอกและภายในได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ อาการปวดตามข้อ หรือแผลอักเสบภายใน ป้องกันโรคกระเพาะ และช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ลดอาการปวดท้องประจำเดือน 6. ชาขิง หรือน้ำขิงร้อน จะมีสรรพคุณช่วยลดอาการท้องอืด อาเจียน แก้เมารถ เมาเรือได้ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคมะเร็ง รักษาโรคกรดไหลย้อน และไมเกรนได้ดี ช่วยแก้อาการร้อนใน และช่วยบำรุงหัวใจเป็นต้น 7. ชาหญ้าหวานมีสรรพคุณดังนี้ค่ะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือด และลดไขมันในเส้นเลือด ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ความดันโลหิต และโรคอ้วน ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และเพิ่มกำลังให้ร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการท้องเสียและบำรุงตับ 8. ชาเปปเปอร์มินต์หรือสะระแหน่ จะมีสรรพคุณมากมาย เช่น ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย บรรเทาอาการเครียดและอาการคลื่นไส้อาเจียน ช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารและลดคอเลสเตอรอล ช่วยลดการอักเสบและอาการปวดหัวเป็นต้น 9. ชารางจืด มีสรรพคุณดังนี้ ช่วยแก้อาการร้อนในและกระหายน้ำได้ ช่วยลดไข้บรรเทาอาการไอ ช่วยให้ชุ่มคอ ช่วยลดไขมันในเลือด มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านมะเร็ง แก้อาการเมาค้าง หรือพิษแอลกอฮอล์จากการดื่มมากเกินไป ส่วนใหญ่แล้วชาสมุนไพรนั้นปลอดภัยต่อร่างกายนะคะ แต่การดื่มมากเกินไป ก็อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ ในกรณีที่ไม่แน่ใจว่าปริมาณการดื่มแค่ไหนถึงจะปลอดภัยต่อร่างกาย ก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อน โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือสตรีมีครรภ์รวมถึงผู้ที่แพ้สมุนไพรแต่ละชนิด ทางนี้หากบริโภคชาสมุนไพรแล้วเกิดผลข้างเคียง หรือเกิดความผิดปกติอื่นใด ควรต้องหยุดดื่มแล้วไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย และรับการรักษาที่ถูกต้องทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าชาสมุนไพรนั้นมีประโยชน์มากมายค่ะ เพราะฉะนั้นถือเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยบำรุงสุขภาพได้เป็นอย่างดี แต่ก็อย่าลืมเราต้องดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ดื่มติดต่อกันมากจนเกินไปค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปตามรอยเจ้าหญิงนักพัฒนาสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนชอบเที่ยวค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโครงการทิพยะสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ 20 ณ โครงการศูนย์ชัยพัฒนาการเกษตรสิรินธรในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ที่นี่จะให้ความสำคัญกับการเดินตามรอยเจ้าหญิงนักพัฒนา โดยเรียนรู้วิถีการทำเกษตรกรรมค่ะ มีการลงพื้นที่เพื่อทำจริงด้วย รายละเอียดของโครงการน่าสนใจทีเดียวไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
คนไทยในอนาคตต้องมีศักยภาพในการร่วมกันพัฒนาประเทศ สามารถปรับตัวรองรับบริบทการพัฒนา มีความพร้อมทั้งกายใจ สติปัญญา มีทักษะในการวิเคราะห์อย่างมีเหตุมีผล มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลง มีจิตสำนึกวัฒนธรรมที่ดีงาม และคุณค่าความเป็นไทย มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัย มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีความรักชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งถือเป็นรากฐานที่มั่นคงของชุมชน องค์กร สังคม และประเทศชาติ เพื่อสนับสนุนและสร้างความพร้อมในการพัฒนา ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน มูลนิธิประเทศไทยใสสะอาด สำนักโครงการและจัดการความรู้ OKMD กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มูลนิธิทำดี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมนักเรียนเก่า AFS ประเทศไทย และบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ร่วมจัดโครงการทิพยะ สืบสานรักษาต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ 20 ณ โครงการศูนย์ชัยพัฒนาการเกษตรสิรินธรจังหวัดพิจิตร โดยให้ความสำคัญกับการตามรอยเจ้าหญิงนักพัฒนา
ศึกษาวิธีการทำเกษตรกรรมในการลงพื้นที่เพื่อลงมือทำกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจในโครงการ อาทิ การปลูกพืชผัก การตัดต่อตอนกิ่งพืชผล การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากโคนมเป็นไอศกรีม การสร้างความเข้าใจในเรื่องการรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ด้วยพันธุ์พืชและดูแลสังคม ชุมชน การเรียนรู้อย่างครบวงจรเพื่อการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างคน เพื่อให้เกิดความเข้าใจและเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยการระเบิดจากข้างในถือเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุด โดยมีคุณสิงหราชวงศ์เสงี่ยม ปลัดจังหวัดพิจิตรให้การต้อนรับ และร่วมเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน นางวิชุดาไตรธรรมที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนกล่าวว่า การพัฒนาประเทศสู่ความยั่งยืน ความสำคัญนั้นจะอยู่ที่การเริ่มต้นพัฒนาคน กระตุ้นให้คนมีจิตสำนึก และพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรม สร้างคนดีอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ร่วมพัฒนาองค์กรเพื่อสร้างให้เป็นองค์กรที่ดี เป็นองค์กรคุณธรรม และเป็นพลังร่วมกันขับเคลื่อนสังคมต่อไปจนถึงการพัฒนาประเทศชาติ เพื่อทำให้เกิดความยั่งยืน เพื่อให้สามารถบรรลุตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดวทริปตีผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนกล่าวว่า แนวทางในการพัฒนาองค์กร เพื่อให้ก้าวสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม มีเป้าหมายเพื่อให้องค์กรมีบทบาท และสามารถในการสร้างคนดีเพื่อสังคมดี ส่งเสริมให้คนในองค์กรมีทัศนคติ วิธีคิด และการประพฤติปฏิบัติ ที่สะท้อนการมีคุณธรรม จริยธรรม และมีค่านิยมที่ดีเหมาะกับสังคมไทยมากขึ้น ช่วยให้องค์กรมีคุณค่าและประสิทธิภาพประสิทธิผลในการดำเนินกิจการ เนื่องจากสมาชิกขององค์กรมีคุณธรรมมากขึ้น กระบวนการในการพัฒนาคุณธรรมจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับ นั่นคือระดับส่งเสริมคุณธรรม ระดับคุณธรรม และระดับคุณธรรมต้นแบบ โดยมีหลักเกณฑ์การประเมินองค์กร ชุมชน อำเภอ และจังหวัด คุณธรรมที่เป็นมาตรฐานกลาง ที่สามารถบ่งบอกถึงกระบวนการในการพัฒนาคุณธรรมที่ได้มาตรฐาน เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงพฤติกรรมของประชาชนจนเป็นที่ประจักษ์ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน นั่นคือประเทศชาติมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ประชาชนมีความสุขบนพื้นฐานของความพอเพียง และสมานฉันท์รวมไทยเป็นหนึ่งเดียว ทางด้านดร.ดนัยจันเจ้าฉายกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน และประธานมูลนิธิทำดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า หลักการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรม ได้น้อมนำหลักการทรงงาน ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นหลักการ เริ่มต้นจากการระเบิดจากข้างในทำแบบองค์รวม คือมีเป้าหมายเดียวกันทั้งองค์กรดำเนินการตามหลักความจริง มีการศึกษาปัญหาและต้นทุนความดีขององค์กร แก้ไขปัญหาจากจุดเล็ก ศึกษาเรียนรู้และปรับใช้ตามความเหมาะสมกับองค์กร
สร้างโอกาสให้ทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วม เพราะเป้าหมายสำคัญของการส่งเสริมคุณธรรม นั่นคือการทำให้คนมีจิตสำนึก และพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรมมากขึ้น ดังนั้นจึงต้องให้ทุกคนเป็นพลังร่วมกันขับเคลื่อน ทำความดีเพื่อความดี ตั้งใจพัฒนาองค์กรคุณธรรม เพื่อสร้างองค์กรที่ดี สร้างคนดีเพื่อสังคมดี มุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่มีเป้าหมายเคลือบแฝงเพื่อประโยชน์อื่น คาดหวังว่าจากการร่วมกิจกรรมของครู อาจารย์ และผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆ ในเบื้องต้นจะเชิญชวนให้หน่วยงานที่เข้าร่วมในครั้งนี้ได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนองค์กร ประกาศข้อตกลง ทั้งเจตนารมณ์ ธรรมนูญ ปฏิญญาที่จะพัฒนาให้เป็นองค์กรคุณธรรมต่อไปในอนาคต นอกจากการลงพื้นที่ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ แล้ว คณะครูอาจารย์และผู้บริหารยังได้มีโอกาสเข้าร่วมการถอดบทเรียน โดยอาจารย์อดุลดาราธรรม นายกสมาคมนักเรียนเก่า AFS ประเทศไทยให้เกียรติเป็นวิทยากร จัดกิจกรรม Interactive Board Workshop ตามรอยนวัตกรรมศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนระดับสากล และ The King's Journey Learn English and Example of an Invention ซึ่งคณะครูอาจารย์สามารถนำนวัตกรรมการเรียนรู้ไปต่อยอดการเรียนการสอนสำหรับเยาวชนต่อไป
น่าสนใจทีเดียวนะคะ ถือเป็นการเรียนรู้อย่างครบวงจรเพื่อที่จะสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างคน โดยมีเป้าหมายในการส่งเสริมคุณธรรมค่ะ ต้องการที่จะให้คนทำความดีเพื่อความดีนั่นเอง ในเมื่อเรามีคนดีแล้ว เราก็จะมีองค์กรที่ดีเป็นองค์กรคุณธรรม และเราจะมีสังคมที่ดีเพื่อประโยชน์แห่งส่วนรวมในการดำเนินการทุกอย่าง ไม่เคลือบแฝงผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
นายฉัตรชัย ศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่าธอส.ขานรับนโยบายรัฐบาลในการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากพายุมู่หลานที่ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากและเกิดน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกโดยมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติปี 2565 รวมทั้งสิ้น 7 มาตรการในกรอบวงเงินรวม 1,000 ล้านบาทพิจารณาตามระดับความเสียหายดังนี้ 1. ลดเงินงวด50%จากเงินงวดปกติและลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ3% ต่อปีเป็นระยะเวลา 6 เดือน 2. ให้กู้เพิ่มหรือกู้ใหม่อัตราดอกเบี้ย3% ต่อปีคงที่ 1 ปีแรก 3. ประนอมหนี้ระยะเวลาไม่เกิน 1 ปี 6 เดือนและคิดอัตราดอกเบี้ย0%ต่อปี 6 เดือนไม่ต้องชำระเงินงวด 4. ประนอมหนี้ไม่เกิน 1 ปีคิดอัตราดอกเบี้ย0%ต่อปีนาน 6 เดือนแรกผ่อนเงินงวดเพียง 1,000 บาท 5. กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรให้ผ่อนชำระดอกเบี้ย0.01% ต่อปี 6. ที่อยู่อาศัยเสียหายทั้งหลังซ่อมแซมไม่ได้ให้ปลอดหนี้ในส่วนของอาคาร และ 7. พิจารณาสินไหมเร่งด่วนสำหรับลูกค้าที่ทำกรมธรรม์ประกันอัคคีภัย จ่ายตามความเสียหายจริง รวมทุกภัยธรรมชาติสูงสุด 30,000 บาทต่อปี ทางนี้ลูกค้าที่ประสงค์ขอรับบริการตามมาตรการที่ 1-6 สามารถติดต่อได้ที่สาขาของธอส.ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 และมาตรการที่ 7 ติดต่อได้ที่สาขาของธอส.ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน GHB All และที่เว็บไซต์ www.ghbank.co.th
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ